ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
รองนายกอบจ.นำทีมกลุ่มรถบิ๊กไบค์ HD Samutprakarn Commander City และชาวสองล้อมอบเงินช่วยเหลือ2คุณยายป่วยเป็นโรคเชื้อรา นายสมลักษณ์ ควรสงวนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนำทีมกลุ่มรถบิ๊กไบค์ HD Samutprakarn Commander City และชาวสองล้อลงพื้นที่ตำบลบางกระเจ้าร่วมกับนายณรงค์ ดวงดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระเจ้านายกิตติพร ดวงดีสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 3 อำเภอพระประแดงและนางสาววลัยพรบานแย้มเลขานุการสภาอบจ.สมุทรปราการมอบเงินช่วยเหลือคุณยายรัตนาพรบุญพิสุทธิ์อายุ 72 ปีและคุณยายวาสนาบุญพิสุทธิ์อายุ 68 ปีซึ่งป่วยเป็นโรคประจำตัวและโรคเชื้อราที่นิ้วมือนิ้วเท้าทั้งสองคนพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 16 หมู่ 9 ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีสภาพที่ทรุดโทรมจำนวน 21,240 บาทโดยนายสมลักษณ์ควรสงวนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ช่วยเหลือ2คุณยายในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้นำรถวีลแชร์มามอบให้คุณยายและนายณรงค์ดวงดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระเจ้านำช่างมาช่วยซ่อมแซมบ้านให้เมื่ออาทิตย์ก่อนโดยกลุ่มรถบิ๊กไบค์ HD Samutprakarn Commander City และชาวสองล้อได้ทราบถึงปัญหาความทุกข์ยากจึงรวบรวมเงินมาช่วยเหลือ2คุณยายภายใต้การสนับสนุนจากนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
ยายขาดที่ปีนี้ได้
ครับ
ภูมิใจมากเลยรู้แต่ยังไม่เลือกตั้ง
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
อยากให้ได้ ก็อยากให้ปีนี้ได้
ฝากด้วยครับ
เขามีความสามารถเก่ง
ครับ
เห็นผลงานนะคะหลายหลายอย่างที่อยู่มาเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นที่
เพราะอยู่ตรงนี้มา
ดูแลคนเป็นล้านแหละ
ก็อยู่ตรงนี้มา 30-40 ปีแล้วค่ะเรารู้สึกว่าผลงานนี้เนี่ยดีมากตั้งแต่คุณ
ครับ ครับ ครับ
ณรงค์ดวงดีมาดูแลมาเนี่ย
ต้องช่วย ครับต้องช่วยกันครับต้องต่อยอดตั้งแต่ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมาแล้วล่ะ
อ่า
รอบบางกระเจ้าเนี่ยทั่วถึงสบายมาก
ครับ ครับ โอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับครับก็วันนี้ดีใจครับก็
ค่ะ ค่ะวันนี้ดีใจมากเลยค่ะ
วันนี้ได้ทั้งท่านนายกอูครับท่านนายกบางกระเจ้าและท่านสจ
ท่านนายกก็ดูแลดีนะคะ บางกระเจ้านี่รู้สึกว่าสบายไม่มีเรื่องอะไรค่ะ
สองท่านเลยครับวันนี้ก็ เป็นการต่อยอดนะครับจากท่านนายกนันทิดาแก้วบัวสายนายก
ค่ะ ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ท่านได้เอา วีลแชร์มามอบนะครับแล้วก็ทางท่านนายกบางกระเจ้าท่านนายกอูครับก็มาช่วยซ่อมแซมบ้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราในทีมงาน สองล้อใจบุญสมุทรปราการทั้งหมดครับในนาม
ไม่งั้นก็
ทีม
ปีนอยู่เนี่ยปีนไม่รู้กี่
กลุ่ม HD Samutprakarn แล้วก็กลุ่ม Commander City แล้วก็กลุ่มเอราวัณแล้วก็
ปีนไม่ไหวก็น้องก็ช่วย
ชมรมสมุทรปราการหลายๆกลุ่มที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับต้องขอโทษด้วยที่ก็
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมกันอาจจะ ได้มากได้น้อยไม่สำคัญตรงนั้นสำคัญอยู่ที่ใจครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.